คือก่อนมาถึงตรงนี้สิ่งที่อยู่ในตัวผมมาตลอดชีวิตตั้งแต่ เด็กๆเลยก็คือมีอยู่มีแค่นี้ครับเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยนะครับ ก่อนแสดงบางรอบเนี่ยนะครับฝนพายุมาแบบกระหน่ำจนเวทียับเยินประธานในพิธีกลับแล้วประชาชนยังไม่กลับฝนกระหน่ำวงแตกพายุกระหน่ำเวทีพังเป็นอย่างนี้ทั่วประเทศแล้วเราจัดแสดงได้หมดไม่มียกเลิกกลางคันไม่มีอะไรเลย ขี่เจ็ตสกีพอมันคลื่นโตปึ้งเจ็ตสกีคว่ำเรือใหญ่ก็ไปแล้วครอบครัวนี้อ้วนหมดเลยสี่คนอ้วน กูว่าตายแน่เพราะพังงาบพังงาบแล้ว ไม่มีชูชีพน้ำมันรั่วเข้าไปแม่งก็จะจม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 แล้วก็เกาะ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 ความดันตกหัวใจแม่งไปไม่ได้อะไรเงี้ยเราแม่งก็อธิษฐานอีกเหมือนกันเหมือนกันอธิษฐาน เวลาจะทำอะไรทีครั้งหนึ่งก็จะอธิษฐานกรมหลวงชุมพรและทุกครั้งก็จะสำเร็จ
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ เอฟ ซี เข้ามาที่ ไลน์ แอดบางอ้อหรือตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ
เอ่อมันมีบางช่วงไหมว่าเราท้อคือเราอาจจะไม่เข้าใจ เรามันของใหม่เราก็ต้องขวนขวายหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออระหว่างทางนี่มันมีแบบท้อแต่ว่าพี่มีอะไรแบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวไหมหรือว่าแบบมันมีอะไรไหมที่แบบส่งให้เราเอองานนี้ต้องทำให้ลุล่วงให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมเองก็ตั้งจิตดีๆ อธิษฐานดีๆด้วยตัวเองเรื่องอะไรเนี่ยด้วยความตั้งใจว่าอาจารย์จะทำงานอะไรสักเรื่องหนึ่งการที่จะทำงานแต่ละชิ้นให้ไปได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็อุปสรรคต่างๆก็จะค่อยๆย่อยสลายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคือก่อนมาถึงตรงนี้จากสิ่งที่ผมอยู่ในตัวผมมาตลอดชีวิตตั้งแต่ เด็กๆเลยก็คือมีอยู่มีแค่นี้ครับผมผมไม่รู้นะผมก็เลยมีแต่เนี่ยเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยนะครับ ก็เป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยวแรกเลยของตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยจำความได้เลยเนี่ยพ่อผมแม่ผมจะพาไป ที่วัดโพเออนี่เป็นเรื่องเชื่อมอีกนะ เรื่องเชื่อมอีกโดยที่มาเชื่อมตรงนี้อีกวัดที่ไปอ่ะ วัดแรกในชีวิตก็วัดโพหลวงน้าผมพระครูวิจิตรสาธุวัฒน์ก็บวชอยู่ที่วัดโพอยู่กุฏิกยี่สิบหกผมก็ไปวัดกับพ่อตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่สามขวบสี่ขวบห้าขวบและไปทุกๆวันอาทิตย์ พ่อจะพาไปนมัสการกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่วัดโพเป็นกิจวัตรทุกๆวันอาทิตย์เลยแล้วกันของครอบครัวครอบครัวเนี่ยไปรถกระบะกันพี่น้องสิบกว่าคนไปด้วยกัน ไหว้เสร็จ ก็ต้องไปหลวงน้าพระครูวิจิตรตอนนี้ท่านเสียไปแล้วก็กยี่สิบหกเนี่ยผมก็ไปกราบท่านทุกวันอาทิตย์นะเสร็จแล้วก็สนามหลวงแล้วก็กลับบ้านอย่างเงี้ยเป็นทุกวันอาทิตย์เลย ลูกๆทุกคนก็จะไปอย่างนี้หมดและในวัดพระเชตุพนเนี่ยก็จะมีภาพสีน้ำมันของกรมหลวงชุมพรเป็น ภาพใหญ่ อยู่ในวัดพ่อผมอ่ะได้จำลองภาพนั้นเนี่ยไปให้ศิลปินวาดภาพสีน้ำมันเท่าๆกับที่วัดโพเนี่ย ไว้เป็นสมบัติอยู่ที่บ้านที่สามย่าน ก็เราก็กราบบูชาตรงนั้นมา
ครอบครัวหล่อหลอมมา
หล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กๆเลย จนกระทั่ง มากกว่านั้นอีกพอผมโตอีกผมก็ไปเรียนที่พนิชพระนครอีกก็ไปเป็นลูกเสด็จเตี่ยอีกแล้วก็อยู่กับอยู่อยู่วังสนอยู่เรือนหมอพรทำกิจกรรมอะไรต่างๆอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะ ก็เป็นเรื่องแบบต่อเนื่องมานะ มีอะไรผมก็จะอธิษฐานกรมหลวงชุมพรเสมอๆนะครับ จากนั้นอีกพอเรียนจบ ก็มาทำงานที่ Night Spot Night Spot เป็นดีเจที่ Night Spot Production แล้วอะไรรู้ไหมมาสนิทรู้จักกับหม่อมราชวงศ์รุจิยาภาอาภากรอีกและหม่อมรุตเนี่ยเป็นหลานคนสุดท้องของพ่อหม่อมรุตคือหม่อม หม่อมตุ้นน่ะท่านตุ้นน่ะนะครับเป็นลูกชายคนสุดท้องของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และพี่หม่อมเนี่ยหม่อมรุตก็เป็นลูกท่านตุ้น แล้วผมก็สนิทกับพี่หม่อมและปัจจุบันพี่หม่อมก็เป็นประธานบริษัทผม ก่อนหน้านั้นอีก เซอร์ไพรส์อีกก็คือว่าวันหนึ่งที่สนิทกับท่านพี่หม่อมวันนั้นเนี่ยผม ไม่มีบ้านอยู่ ก็ต้องไปนอนอาศัยนอนอยู่ที่บ้านพี่หม่อม ที่หมู่บ้านเอื้อสุขตรงสี่แยกคลองตันเลยไป ก็ไปนอนอยู่ในห้องอ่าที่มีหิ้งพระนะครับ แล้วถึงจะรู้ว่า โอ้โห ตาย พี่หม่อมเนี่ยเป็นเป็นหลานกรมหลวงชุมพรอาภากรใช่ไหมฮะ แล้วก็ในห้องพระเนี่ยมีรูปวาดสีน้ำมัน นี่เล่าเลยเถิดเลยนะฮะ เป็นรูปวาดสีน้ำมันฝีพระหัตถ์ของกรมหลวงชุมพร ที่ให้กับท่านตุ้น เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของท่านอยู่ในห้องนอน ห้องบูชาติดห้องนอนพี่หม่อม เป็นวาดสีน้ำมันเป็นรูปเจ้าแม่อะไรสักอย่างองค์นึงเป็นเป็นฝีพระหัตถ์ของกรมหลวงชุมพร ซึ่งยังติดตราตรึงอยู่จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสได้เล่าสนทนาเรื่องปั้นเหน่งของแม่นาคกับท่านตุ้นอีก อะไรเงี้ยก็ได้ เพราะว่าผมเองก็เคารพท่านเสมอนะฮะแล้วเหมือนว่าเป็นลูกหลาน แล้วทุกๆปีก็จะไปเยี่ยมท่านตุ้นจนทั้งท่านเสียไป แล้วก็คุณแม่ก็เสียไป นะครับเหมือนผมเป็นลูกหลานท่านคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้พี่หม่อมก็ หม่อมรุจเจอภาก็มาเป็นประธานบริษัทผมนะครับแล้วก็องค์เนี้ยองค์ฉลอง ร้อยปีกรมหลวงชุมพรเนี่ยเนี่ย ก็เป็นสมบัติของพี่หม่อม หม่อมรุจเนี่ย ให้กับผมก็ติดตัวมาตลอดอะไรเงี้ยจนนี่เป็นเรื่องราวที่แบบจนถามว่าความเชื่ออะไร ผมเองก็มีอะไรซึ่ง เวลาจะทำอะไรทีครั้งหนึ่งก็จะอธิษฐานกรมหลวงชุมพรเสมอๆเลย และทุกครั้งก็จะสำเร็จ บางครั้งอยู่ในเหตุการณ์สำคัญอย่างเช่นวันที่ผมทำงานถวายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าย้อนกลับไปก็ได้เป็นงาน โฟร์ ดี Visual Light and Sound ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมทำงานเสร็จแล้วก็ไปถวายที่โรงพยาบาลศิริราชถวายเป็นวิดีโอถวายผ่านทางราชเลขานะฮะก็ท่านเสร็จก็จะคอมเมนต์กลับมา <laughs> อีกครั้งเราก็จะปรับปรุงทุกๆรอบเลยวันนั้นแสดงไปเก้าวันสิบแปดรอบก็จะจะ มีคอมเมนต์มาทุกๆทุกๆวัน <laughs> นะพอเสร็จกลางคืนเราบันทึกเทปเช้าเราไปส่งศิริราชแล้วเดี๋ยวเย็นก็จะมีจะคอมเมนต์ผมก็จะจะไปทำต่อพัฒนางานต่อ พอจบงานที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ทางกระทรวงมหาดไทยให้ผมจัด โรดโชว์ทอดทุนสถาบัน โฟร์ ดี Visual Art and Sound ผ่านทางม่านน้ำไปแสดงอีกสามสิบจังหวัดทุกจังหวัดเชื่อไหมครับว่าทุกทุกจังหวัดวันนั้นเราไปช่วงกรกฎา
หมดเลย
สิงหากันยา ช่วงไฮไลท์ทั้งนั้นเลย สามสิบ จังหวัด แล้ว สามสิบ จังหวัดเนี่ยแสดงช่วงเย็นก่อนแสดงบางรอบเนี่ยนะครับฝนพายุมาแบบกระหน่ำจนเวทียับเยิน ผมก็จะอธิษฐาน กรมชุมพรเสมอเลยว่า ขอให้พิธีการเนี่ยผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละครั้งแต่ละครั้ง แล้วเชื่อไหมครับพูดแล้วยังขนลุกถึงหัวเลยเราผ่านทุกครั้งเลยเราแสดงได้ทุกครั้งเลยแล้วจบงานทุกครั้งเลยก่อนมาพายุมาเทกระหน่ำบางงาน จบงาน ท่านชวรัตน์คุณพ่อพี่หนูอะพอลงจากเวทีพายุกระหน่ำเวทีพัง ก็มีอย่างนั้น บางเวที ประธานในพิธีกลับแล้วประชาชนยังไม่กลับฝนกระหน่ำวงแตกเป็นอย่างนี้ทั้งสามสิบเวทีทั่วประเทศแล้วเราจัดแสดงได้หมดไม่มียกเลิกกลางคันไม่มีอะไรเลยโดยผมก็อธิษฐานทุกครั้งพอกลับมาถึงกรุงเทพ ก็มามี ดอกกุหลาบสิบเก้าดอกสิบเก้าช่อที่ปากของตลาดผมจะอธิษฐานอย่างนี้เสมอว่าเสร็จงานปุ๊บผมก็จะมาดอกกุหลาบสิบเก้าช่อหอหนังสือพิมพ์เนี่ยยังไม่ได้แกะจากไอ้นี่เลยนะสิบเก้ากรัมไปถวายกรมหลวงชุมพรที่พระนิพพานครทุกๆครั้ง แล้วทุกเรื่องที่ผมอธิษฐานขอผมก็จะอย่างเงี้ยแค่นี้เองครับแล้วก็ แล้วก็จิตตั้งจิตอธิษฐานขอให้เสด็จพ่ออะไรก็ก็ตามเสร็จแล้วก็จะไป ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับแม้กระทั่งงาน งานใหญ่ทุกครั้ง งาน แมนยูลิเวอร์พูลว่าอย่าให้มีอุปสรรค งานอะไรที่จะเกิดขึ้นได้และก็ไม่ได้อย่างเช่นงานพระมหาชนกที่ศูนย์สิริกิติ์เล่าจากประสบการณ์เลย เตรียมงานมาเยอะแยะละก่อนงานจัดงานหนึ่งอาทิตย์สปอนเซอร์ที่จะมาสนับสนุนงานพระมหาชนกยกเลิกหมดเลยไม่มีใครสนับสนุนเลย วันแถลงข่าวสปอนเซอร์จะมายกเลิกด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่เอาละไม่พร้อมละอะไรแล้ว นะครับ เอ่อผมก็ไม่มีสปอนเซอร์เลยที่จะ มีงบประมาณมาทำเพราะทุกอย่างเรา advance ไปก่อนทั้งหมดนะครับหนึ่งอาทิตย์ล่วงหน้า ไม่มีสปอนเซอร์เลย ผมก็ไม่รู้จะทำไง หลังพ้นชนฝาแล้วก็อธิษฐานเหมือนเดิม อธิษฐานเหมือนเดิม
พระมหาชนกมามาหลังพระที่นั่งอนันต์เนาะ
ใช่ครับหลังหลังครับหลังพระที่นั่งอนันต์ หลังหลังจากนั้นเนี่ย มาหลายปี พอผมอธิษฐานอย่างนี้อีกเหมือนเดิมนะครับว่าเออไม่รู้เสร็จแล้วก็พอผ่านมาแถลงข่าวจำได้ว่าตอนนั้นแถลงข่าววันศุกร์อธิษฐานปรากฏว่าวันเสาร์หรืออาทิตย์ก็ไม่รู้มีผู้หลักผู้ใหญ่ทางรัฐบาล จำได้ว่ารัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่าน ให้คนโทรมาว่ารัฐบาลพร้อมช่วยสนับสนุนโครงการนี้เพราะว่า อะไรต่างๆเราเนี่ย เราก็เชื่อไหมว่าภายในสองวันเนี่ยสปอนเซอร์กลับเข้ามากลับเข้ามาแล้วเติมมาจนแบบ จาก จากเอ่อจะจะแสดงห้าวันกลายเป็นยี่สิบรอบเป็นยี่สิบวันอ่ะบอสเลย <laughs> มันก็เป็นเรื่องแบบน่าอัศจรรย์มากและพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางไปชมนะฮะแล้วก็พอหลังจากนั้นก็เสร็จงานท่านก็ให้กำลังใจ นะฮะก่อนรถออกกวักมือเรียกผมเข้าไปพูดที่ข้างกระจกรถพูดชมอ่ะแล้วก็ท่านบอกว่าก็จะกลับมา มาดูอีกแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ท่านก็บอกเหมือนผมรู้จักคุณดีนะพูดได้ได้ยินคำนี้ จำคำนี้ได้ว่าผมรู้จักคุณดีนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับมาดูงานอีกคุณทำได้ดีมากอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกแบบ แล้วท่านก็ อาจจะน่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกตอนนั้นก็เลยเป็นเรื่องอัศจรรย์สำหรับตัวผมเองอีกกับ เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตผม เนี่ยมันก็โยงมาโยงไปโยงมา
ครับ
โยงถ้าพี่หม่อมมาเป็นประธานแล้วพี่หม่อมก็มาเป็นประธานทำตรงนี้อีกก็คือท่านท่านก็เชื้อพระวงศ์กับเชื้อพระวงศ์ด้วยอะไรเงี้ยครับโดยไม่รู้ตัว
ญาติ ความ
เอาเอาจริงนะถ้าผมขอเรื่องไหนผมจะได้เรื่องนั้นจริงๆแต่แต่ไม่ได้ซีซัวขอทุกเรื่องนะ
แล้วแล้วพ่อ แล้วครอบครัวได้มีภูมิหลังไหมครับว่าทำไมถึงนับถือเสด็จเตี่ยกันอย่างเงี้ยทำไมพ่อต้อง
เออไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้ถามพ่อเพราะตอนนั้นยังเด็กไปพ่อตายก่อน
เขาเขา หล่อหลอมมาอย่างนั้นก่อนไง
แล้วก็ไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมต้องไปกรมหลวงชุมพรวะ
ถ้าถามถึงความศรัทธาที่วินิจก็คือเนี่ย หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเลยเปล่าพี่
หนึ่งเดียวเลยใช่หนึ่งเดียวเลย ขี่เจ็ตสกีจาก ปากน้ำประแส ไปเกาะมันนอก ตอนนั้นเลี้ยงเลี้ยงพนักงาน ไม่ได้ใส่ชูชีพ ไอ้พนักงานก็ขึ้นเรือประมงไปแล้ว ไอ้ผมก็เล่นเจ็ตสกีล่ออยู่ข้างหลังอยู่คนเดียว นะพอมันคลื่นโตปึ้ง เรือคว่ำ เจ็ตสกีคว่ำเรือใหญ่ก็ไปแล้ว ผมลอยคออยู่กับเจ็ตสกีลำนั้นน่ะประมาณเกือบสองชั่วโมง แล้ว
ไม่มีชูชีพ
แล้วไม่มีชูชีพเรือมันก็น้ำมันรั่วเข้าไปมันก็จะจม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 แล้วก็เกาะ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  โอ้โหโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ผ่านไปชั่วโมงแล้วจะสองชั่วโมงแล้วกูตายแน่เลยอาหารเรือแม่งจะล่มละไอ้พวกนั้นก็ไม่รู้ว่าเฮียอยู่ไหนอ่ะก็อธิษฐานอีกเหมือนกันเหมือนกันอธิษฐาน ว่าขอให้ลูกรอดอย่างเงี้ยเหมือนกันก็สุดท้าย ออพอผ่านไปสองชั่วโมงปุ๊บอยู่มาแป๊บแม่งมีเรือหางยาวเรือเรือหางยาวตกปลาชาวบ้านอ่ะแม่งมาจากไหนไม่รู้อ่ะ <laughs> แม่งมีกูโบกแทบตาย รอดขึ้นเรือไป ไอ้ทันใดนั้นเรือแม่งจะล่มเรือจะจมแล้วแล้วพอขึ้นเรือของหางยาวปุ๊บเนี่ยนะ ไอ้ชิบหายไอ้พนักงานที่เรือเพิ่งเพิ่งมาตามเจอ <laughs> ขี่เจ็ตมาหลายลำมามาเจอ
โอ้โห
เออนี่เหตุการณ์กับตัวเองหลายๆเหตุการณ์ อ่าเรื่องขอชีวิตคนน่ะ คือ โควิด ช่วงโควิดเนี่ยผมว่าไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมฮะคอยเป็นเหมือน คือตั้งแต่ช่วงช่วงน้ำท่วมแล้วไอ้น้ำท่วมปีห้าสี่อ่ะผมไม่ได้มาทำงานเดือนนึงแล้วนะอยู่บ้านเดือนนึงนะก็หาเสบียงไว้ที่บ้านแล้วก็ช่วยชาวบ้านแจกเอาลงเรือไปช่วยชาวบ้านเจอพ่อเฒ่าแม่แก่แม่อย่างเงี้ย อยู่มาออกทุกวันเลยไปช่วยเพราะว่าทางการมันไปทางรถไม่ได้เราไปทางเรือ จากนั้นเนี่ย พอช่วงโควิดผมก็มานี่บ้างไม่ได้มาบ้างอยู่ที่บ้าน ปรากฏไอ้ผมก็กลายเป็นผู้ใหญ่บ้านโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าชาวบ้านบางทีก็จะพึ่งเราอะไรเงี้ย โอ้โหมันไครซิสมากเลยมันมีครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวแม่งอ้วนมากเลย พ่อแม่ ลูกลูกสะใภ้สี่คนร้อยกว่ากับสองร้อยโลทุกคนเลยสี่คน เป็นโควิดล้มสี่คน ช่วยกัน
โควิดนี่คือช่วงช่วงพีคๆเลยไหม
ช่วงพีคๆเลย
แรกๆเลยแรกๆ
ช่วงพีคเลยไอ้ชาวบ้านไอ้คนนั้นก็ตายไอ้คนนี้ก็แต่ไอ้ครอบครัวเนี้ย
เลย
ล้มล้มหนักเลยแล้ว มามาที่มาหาผมไอ้เราก็กลัวติดด้วยไงเอาว่ากูก็ต้องช่วยแล้วนะสั่งรถพยาบาลปังโป้งป้างโป้งป้าง ทั้งสี่คนเนี่ยไปโรงพยาบาลปรากฏว่าโรงพยาบาลนั่งเต็มหมดอนามงอะไรเต็มไม่มีใครเลยผมมันต้องไปแบบ เพื่อนผมเป็นเจ้าของโรงพยาบาลธนบุรีชื่อทิม แม่งเปิดโรงพยาบาลสนามอยู่ที่ แจ้งวัฒนะ นะผมก็ ทิมกูขอวะครอบครัวเนี้ยสี่คนขอว่าแม่งแล้วแม่งอ้วนหมดเลยทุกคนสองร้อยกว่าโลทั้งนั้นเลยก็เลยเปิดโรงพยาบาลสนามอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์สี่คน หมอเข้าไปไม่ได้นะต้องเอามอนิเตอร์มาอยู่ในกองบัญชาการนะผมก็ไปนะแล้วเป็นโรงพยาบาลสนามเอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำเอาเครื่องออกซิเจนมาเอาเครื่องอะไรต่างๆมานะทำเป็นโรงพยาบาลสนามนะ อยู่ใน ค่ายทหารผมก็ไปไอ้เราแม่งก็ใส่แมสสองชั้นก็เอาเอาว่ากูก็ต้องลุยแล้วว่าตายก็ตาย
อ๋อพี่ก็มาช่วยทุกขั้นตอนเลย
ก็ช่วยเออ
ไม่ได้บอกว่าเรียกรถพยาบาลให้แล้วก็ไปกันเอง
เอามา เอาเรามาด้วยมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ลุยกันไปแล้วก็โอ้โหต้องใส่เสื้อกงเสื้อกราวเสื้ออะไรไปแล้วก็ เอาไอ้ ป้าดาชื่อป้าดาป้าดากับผัวไอ้ลูกอาจารย์เอ็มแล้วก็ลูกสะใภ้ครอบครัวนี้อ้วนหมดเลยสี่คนอ้วน กูว่าตายแน่เพราะพังงาพังงาบแล้ว นะไปปุ๊บแม่งได้แต่ monitor monitor มา monitor มาความดันตกหัวใจแม่งไปไม่ได้แล้วเหี้ยเราแม่ง อูไม่รู้จะทำไงวะกูกลับบ้าน ก็กลับบ้านปรากฏ คืนนั้นแม่งแบบไม่รู้ไงขอสมเด็จเสด็จพ่อนึกไม่ไม่มีทางออกแล้ว ขอเสด็จพ่อเลย ขอเดียวไปพอโทรไปบอกลูกสาวเขา บอกลูกสาวเฮ้ยมามึงมาบ้านกูเนี่ย อันนี้เขาลูกสาวอยู่นอกนอกไม่ได้อยู่ในบ้านนะเขาลูกสาวมาบ้านกู ขึ้นมานี่เลยมาด้วยกันมาอธิษฐานที่บ้านด้วยกันด้วยขอชีวิตพ่อแม่สี่คน นะ จากความดันแม่งตกจากหัวใจแม่งตกแม่ง รอดทุกคน รอดทุกคนซึ่งมัน ยากมากอ้วนขนาดนั้นมีแต่ตายอย่างเดียว
แล้วช่วงแรกมันแรงนะ
ช่วงนั้นน่ะช่วงโอ้โหช่วงไหไหลเลย
ผมพ่อ
แล้วรอดทุกคนเลย แล้วพอจบปุ๊บดอกกุหลาบสิบเก้า สิบเก้ากรัมเอาขึ้นมาไหว้ที่บ้านอะไรเงี้ยแค่นั้นเองเขาก็มาทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อย เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกเนี่ยเรื่อง เหตุการณ์นี้แม่งสุดยอดแล้ว
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ